เป็นประเด็นร้อนนะครับเรื่องของการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมนะครับเริ่มมาตั้งแต่ปฏิทินชุดสูทมาจนถึงเรื่องของการไปซื้อที่ดินในจังหวัดชลบุรีนะครับมีหลายประเด็นเลยคุณผู้ชมครับที่บางคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าเป็นการใช้งบประมาณที่คุ้มค่าหรือไม่มีประเด็นรายวันกับการเบิกจ่ายใช้งบของสำนักงานประกันสังคมล่าสุดนายสหัสวัตรคุ้มคงผู้สมัครสสพรรคประชาชนชลบุรีเขตเจ็ดโพสต์ข้อความบอกว่าผมได้รับเอกสารจากคนในสำนักงานประกันสังคมนี่แหละครับเกี่ยวกับโครงการจัดซื้อที่ดินเพื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานประกันสังคมจังหวัดชลบุรีแห่งใหม่ให้เหตุผลว่าสำนักงานปัจจุบันพื้นที่คับแคบไม่เพียงพอต่อการให้บริการผู้ประกันตนที่ดินก็ต้องเช่าจึงเห็นควรแล้วที่ต้องซื้อที่เป็นของตัวเองต่อมาปีหกเจ็ดครับประกันสังคมได้เล็งเห็นที่ดินผืนหนึ่งซื้อมาในราคาแปดสิบสี่จุดห้า ล้านบาทครับ
อืม
โอ้ แปดสิบสี่จุดห้า ล้านบาท
ค่ะ
แต่ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านบาท และตำแหน่งนะคุณปุ้งผู้ชมอยู่ในนะโซนแบบบ้านสวนลับตาคน ลักษณะเหมือนกับไม่ได้อยู่ติดถนนน่ะทำเลเหมือนอยู่ลึกเข้าไปอ่ะ
ผืนนี้เหรอ
คืนนี้
แปดสิบสี่ ล้านกว่า
แปดสิบสี่
ค่ะ
จุดห้า ล้านบาท
ค่ะ
จนถึงวันนี้โครงการก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ยังไม่เกิดขึ้นเลยครับนี่ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยหกแปด หกเก้ามาสักสองสามปีแล้วคนวงในเล่าให้ฟังว่าอาจจะเป็นการซื้อที่ผิดสเปคเพราะกำหนดไว้ว่าที่ดินจะต้องติดถนนใหญ่ติดไหมล่ะครับตรงนี้แต่กลับไปซื้อที่ดินในตรอกซอยแล้วก็ใช้วิธีซื้อแบบเฉพาะเจาะจงอีกด้วยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นอีกแผลที่ถูกเปิดออกมารอการชี้แจงครับ
เอออืม ส่วนอีกกรณีหนึ่งแชทหลุดคุณผู้ชม แชทหลุดของบอร์ดประกันสังคมฝ่ายนายจ้าง ที่มีการพิมพ์ข้อความเหมือนกับด่าลงไลน์กลุ่มตำหนิใช้คำว่าสื่อเฮงซวย ล่าสุดคุณทวีเกียรติรองสวัสดิ์ประธานสภาองค์การนายจ้างแห่งชาติ และบอร์ดประกันสังคมฝ่ายนายจ้าง เรียกว่าเปิดใจกับสื่อมวลชนเรื่องนี้นะ บอกว่าข้อความที่พิมพ์ลงไปเป็นการพูดคุยเพื่อให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ในการทำงานเท่านั้นแล้วก็ชี้แจงว่าการใช้คำว่าสื่อเฮงซวยพิมพ์ลงในไลน์กลุ่มเนี่ยไม่ได้หมายถึงสื่อมวลชนวิชาชีพ แต่หมายถึงสื่อที่ไม่มีคุณภาพนำเสนอข่าวบิดเบือนความจริงค่ะ
ก็เป็นการพูดคุยเพื่อให้กำลังใจคนทำงานนะครับ แต่สิ่งที่ถูกนำมาเผยแพร่นั้นคือ การตัดตอน นะครับ การตัดตอนบางส่วนเอาออกมาเผยแพร่ข่าว นะครับ ซึ่งจากออกจากบริบททั้งๆที่เอ่อ เอ่อมันเป็น ข่าวที่คลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็ผมมีหลักฐานทั้งหมด หลักฐาน แชทเต็มอะไรเงี้ยมีมีครบหมด จึงขอยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนานะจะวิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชนไม่ใช่ เราพูดในเรื่องของคนที่เอา คลิปนั่นแหละ ออกไป นะครับ ไม่ได้พูดถึงสื่อมวลชนอื่นทั่วไป
ทางคุณทวีเกียรติยังบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ถูกนำไปเผยแพร่เนี่ยคือการตัดตอนเพียงบางส่วนจากบริบทการสนทนาทั้งหมดมีคนคิดร้ายเจตนาทำให้สังคมเข้าใจผิดและคลาดเคลื่อนพร้อมเปิดหลักฐานแชทฉบับเต็มตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อืม
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาวิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ